ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้นายหัวมหาชัยมากับแก้วสารพัดนึกนึกอะไรขอให้ได้สมใจปรารถนาครับวันนี้เราจะมีเคล็ดลับครับว่าดูยังไงครับตัวผู้ตัวเมียแล้วก็เลี้ยงดูยังไงครับให้เขานั้นได้สวยงามแบบนี้ครับเหมือนในกระถางครับวันนี้เราก็ให้เห็นครับว่าตัวผู้นะครับเป็นอย่างไรตัวเมียเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นครับตัวผู้ก่อนเลยครับนี่ครับตัวผู้นี่จะมีใบนะครับที่ยาวแล้วก็กว้างนะครับนี่กำลังออกเลยนะครับเห็นไหมครับม้วนออกมาแล้วกำลังแผ่ครับกำลังงามแบบนี้เลยครับนะนี่ก็มีสามต้นในหนึ่งกระถางนะครับของนายหัวนะครับแล้วก็ใบครับสวยงามแบบนี้ครับทำไมใบของเราถึงได้สวยงามครับทำไมที่ปลายยอดมันไม่มีรอยเน่ารอยเปื่อยครับนายหัวเดี๋ยววันนี้นายหัวจะแจ้งครับการที่จะดูแลไม้ชนิดนี้ครับหนึ่งครับก็คือว่าเราไม่ควรที่เอาน้ำนะครับไปโดนใบนะครับเนื่องจากอะไรครับถ้าน้ำโดนใบเนี่ยน้ำจะขังอยู่ในใบนะครับเนื่องจากอะไรครับที่น้ำได้ขังอยู่ในใบใบเห็นไหมครับเขายังยับยับยุยุยี่ยี่อยู่เลยนะครับเพราะว่าครับเขายังโตไม่เต็มที่นะครับถ้าเขาโตเต็มที่ใบเขาจะแผ่ออกกว้างไปอีกครับการที่ใบยับใบยุยี่แบบนี้ครับถือว่าเป็นเรื่องดีครับแสดงว่าใบของเรานั้นใบใหญ่แน่นอนครับนี่ครับดูสันครับเป็นคมนะไม่ใช่จมูกเด้อ <laughs> นะสันเป็นคมแบบนี้ครับแล้วก็ยับยุยี่แบบนี้เดี๋ยวเขาจะกางกว้างไปอีกครับนะครับพอเขากวางกางกว้างไปอีกเนี่ยเขาจะใบใหญ่แน่นอนครับแบบนี้ครับทำให้เห็นว่าใบเขาจะใหญ่ได้อีกมากมายเลยทีเดียวครับนี่ครับเหตุผลที่เราไม่ใส่น้ำที่ใบนะครับนี่ครับเหมือนใบนี้ครับมันกว้างสุดแล้วนะครับนี่ใบเป็นใบน้ำเลี้ยงนะครับใบแรกๆนะเขาจะโตแค่นี้ครับใบแรกๆแต่พอใบโตขึ้นมาครับใบเขาจะใหญ่แบบนี้นะครับแล้วเขาก็สามารถที่กางได้อีกครับนี่ครับกำลังโตนะฮะกางได้อีกเหมือนกันครับนี่คือตัวผู้นะครับตัวผู้นี่ใบจะใหญ่สังเกตง่ายครับแล้วก้านเขาจะใหญ่นะแล้วเขาเนี่ยจะสวยงามครับไข่นะการออกไข่ออกอะไรเนี่ยเราก็บอกกันไปแล้วนะครับในคลิปก่อนก็ไปหาดูในคลิปเก่าได้นะครับว่าการออกไข่นั้นเป็นอย่างไรแล้วควรที่จะให้ ดินอย่างไรนะครับส่วนนี้ครับตัวเมียครับตัวเมียเนี่ยก็เป็นกอที่เล็กลงนะครับกอเมียเนี่ยเขาเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรแตกพุ่มไวนะครับแล้วใบเขาจะเรียวยาวแบบนี้ครับใบเขาจะเรียวยาวเขาจะไม่ออกด้านข้างนะครับเขาจะยาวลงมาแบบนี้ครับแล้วก็เขาจะแตกพุ่มเนี่ยไวมากครับใครที่สนใจตัวเมียครับเห็นไหมครับกระถางสองร้อยห้าสิบบาทครับของเรามีเยอะครับตัวเมียตัวผู้ก็มีฮะตัวผู้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับความสวยความงามของ แก้วสารพัดนึกจะมีประมาณนี้เลยครับตัวเมียนะครับเราก็ให้น้ำนะครับเวลาให้น้ำนี่ก็ใส่ถาดนะครับทั้งผู้ทั้งเมียเหมือนกันนะครับก็ใส่ถาดนะครับเขาชอบขี้วัวนะครับถ้าใครเอาไปลงในกระถางหรือลงดินนะครับใส่ขี้วัวเข้าไปเลยครับเขาชอบครับแล้วใบเขาจะงามเงานะครับ เขาจะแตกใบได้เยอะขึ้นนี่คือเคล็ดลับในการดูแลไม้ใบนะครับแล้วกิ่งนี่จะอวบแล้วจะแข็งแรงนะครับถ้าได้ขี้วัวเนี่ยนะถ้าใครอยากได้ไข่ก็เหมือนที่บอกครับขี้หมูครับอิสลามนี่คงจะไม่เอาขี้หมูแน่นอนครับก็ซื้อปุ๋ยอินทรีย์เอานะครับส่วนนี้ครับผมให้ดูครับว่ากรณีที่ว่ามีน้ำเยอะนะครับน้ำเยอะเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับปลายเนี่ยปลายเขาจะเน่าครับปลายใบนะครับเนื่องจากเขาคายน้ำนะครับคายน้ำมาเนี่ยน้ำคายไม่หมดบ้างอะไรบ้างนะครับนี่คืออาการของการให้น้ำเยอะนะน้ำแล้วให้กี่วันในหัวน้ำเนี่ยสามวันครั้งไปเลยครับลดให้ชุ่มแล้วสามวันให้ครั้งนะครับเนี่ยห้ามโดนโคลนนะให้ใส่จานรองแบบนี้ครับถ้าใส่จานรองแล้วก็ลงน้ำลงไปเนี่ย พอประมาณนะครับสามวันให้ครั้งหนึ่งน้ำแห้งไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำสักเท่าไหร่นะครับถ้าน้ำเยอะเนี่ยแล้วถ้าน้ำน้อยล่ะในหัวเขาจะเป็นยังไงอ๋อน้ำน้อยเนี่ยไม่ต้องห่วงครับใบเหลืองแน่นอนครับน้ำน้อยนะถ้าใบเหลืองเหลืองทั้งใบเนี่ยแสดงว่านั่นคืออาการของน้ำน้อยนะครับถ้าน้ำเยอะนี่ปลายใบเขาจะเน่านะเนี่ยเราต้องดูให้เป็นด้วยนะครับว่าไหนน้ำน้อยไหนน้ำเยอะเป็นเรื่องที่สำคัญครับในเมื่อเราจะดูแลเขาแล้วเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ แล้วการให้ปุ๋ยล่ะนายหัวให้ปุ๋ยอย่างไรนะให้ปุ๋ยก็สูตรเสมอก็ได้ครับ สามเดือนครั้งนะครับปุ๋ยละลายช้าหรือไม่ก็ขี้วัวเหมือนที่บอกครับจบที่ขี้วัวนะถ้าใครไม่มีก็เหมือนที่บอกครับ แล้วแต่ครับว่าถ้าใครอยากได้ไข่ก็ไปที่ร้านเกษตรนะครับบอกว่าเอาตัวหลังสูงนะแล้วไข่จะมาครับถ้าใครอยากได้ลำต้นครับขี้วัวครับแน่นอนเลยนะครับความสวยความงามของไม้ชนิดนี้ไม่ยากครับแล้วก็สามารถถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ยบางคนนะครับเอาสายยางไปฉีดครับที่ใบนะพอมาดูอีกวันเอ้าทำไมใบฉันเฉาหมดเลยในหัวเป็นรูเป็นพุนหมดเลยนะครับนั่นก็คือว่ากรณีที่ว่าน้ำไปอยู่ที่ใบนะแล้วมันไม่สามารถที่จะระเหยได้หมดนะครับโดนแสงโดนความร้อนขึ้นมาเนี่ยเขาก็เลยทะลุได้นะครับเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีเหมือนที่เราตั้งใจที่เอาเขามาแล้วนะครับแต่การดูแลเนี่ยไม่ยุ่งยากครับทำตามที่นายหัวบอกเนี่ยง่ายๆครับแล้วก็ไม่ต้องไป ใส่ใจอะไรเขามากครับเรื่องน้ำเรื่องน้องเนี่ยนะเราก็ปล่อยเขาครับสามวันให้น้ำครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนนี่ครับความงามแบบนี้ครับใครที่สนใจนะครับก็โทรหานายหัวตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับหรือว่าใครที่อยากให้คนอื่นได้มีความรู้ในเรื่องนี้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะครับเพื่อที่จะเพื่อนๆเรานั้นจะได้เห็นทั่วกันครับเราอย่าเก็บไว้คนเดียวครับของดีมีประโยชน์นะครับวันนี้ที่นายหัวมาให้ครับไม่มีกั๊กนะครับไม่ใช่เหล้าขาว <laughs> นะครับเราไม่มีกั๊กแน่นอนครับสำหรับวันนี้นายหัวไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ